สวัสดีครับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่เช่าวิดีโอของเราไปดูและขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่มาชมการอัดรายการสดที่ห้างสรรพสินค้าเมอร์รี่ควีนขอกันมาเหลือเกินอยากจะชมกันเหลือเกินนะครับกับตลกคณะนี้ไปพบกับพวกเขาครับตลกมุกเด็ดเป็ดเชิญยิ้ม
อ่ะวันนี้มากันแล้วไม่ให้เสียเวลานะครับเสนอให้ชมกันแบบเป็นละครสักเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรครับวันนี้จะเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันในเรื่องไกรทองในตอนตำนานชาละวันฉากแรกพบกับเจ้าเมืองพิจิตรครับ ค่ะค่ะ
ตัวเราเออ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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเจ้าเมืองพิจิตร
ชา
เป็นเศรษฐีที่ร่ำรวย
ชาเอ้ย
เอออยู่เมือง
พิจิตรนะ
มีลูกสาวอยู่สองคน
เอ้ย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 
เออเออตะเภาแก้วตะเภาทองโอ้นวลน้องแสนดี
ทอง ชาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเมืองพิจิตรนะ
เอออยู่ ตัวเราเออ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 
เอ้ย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 
เอออยู่
เมืองพิจิตรนะ
ร่ำรวยและมหาเศรษฐี
เอ้ยเอ้ยอยู่เมืองพิจิตรนะมีลูกสาว
สองคน
สองคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เมืองพิจิตรนะ
ตะเภาแก้วตะเภาทองเออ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 
นะ อยู่เมืองพิจิตร เขารู้แล้วอยู่เมืองพิจิตรมีลูกสาวสองคน
เอ้ากลัวบางคนเขาไม่รู้ไง
เอานี่เจ้าเมืองพิจิตรเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ที่เขาเรียกว่าพระพิจิตร
ใช่
รวยขนาดไหนเนี่ยความร่ำรวย
โอ้รวยมากไม่ต้องห่วงหมาเนี่ยไปดูหมาที่บ้าน เลี่ยมฟันทองทุกตัว
หมาเลี้ยงฟันทอง
ใช่
แล้วเจ้าของ
นี่ไงเลี่ยมฟันหมา ชอบ
ไอ้เหลือง เอ้านี่คนรวยขนาดนี้ลูกน้องหายไปไหนหมดเนี่ย
มี
เอ้าเรียกมันมารับใช้สิ
เฮ้ย มาได้แล้ว
นี่อะไรเนี่ย เล่นผิดเรื่องหรือเปล่า ฮะ เขาเล่นเรื่องไกรทอง
ก็เนี่ยแต่งตรงเป๊ะเลยเล่นเรื่องไกรทอง
ไกรทองแล้วมันใส่แบบนี้
เอ้านี่ไกรทองสองพันสิบเก้า
นี่เขาเรียกอ้าวเฮ้ย มึงจะยิงทำไมมีเรื่องอะไร
กูเหงา
มหาเศรษฐีรวยที่สุดในจังหวัดพิจิตร ดีมาก
โอ้โห คนรวยคนรวย
มีลูกสาวสองคนชื่อตะเภาแก้วตะเภาทอง
สวยทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ
สวยทั้งคู่ ในย่านเนี้ยไม่มีใครสวยเหมือนลูกสาวเราไปไหนก็มีแต่คนจ้องมอง
โอ้
เล่นเป็นโจ๊กลิเกเนี่ย วันนี้ ลูกสาวอ่ะ มาขออนุญาตข้า
ขอไปไหน
ว่าจะไปเล่นน้ำ
อ่าอ่า
ไปทั้งวันตั้งแต่เช้าป่านนี้ยังไม่กลับเลย
โอ้นี่จะเย็นมืดค่ำแล้ว
นั่นเนี่ยไม่รู้เป็นไงบ้างแฟง
ครับผม
ไปดูลูกสาวเขาที่ป่านนี้เป็นยังไงบ้างถึงไม่กลับบ้านสักที
เชิญท่านพักผ่อนตามสบายที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่แฟรงค์เถอะ
อ่ะโอเคไปจัดการนะ
และแล้วแฟรงก์ก็เดินทางไปที่ท่าน้ำเพื่อไปตามหาตะเภาแก้วและตะเภาทองฉากนี้ครับท่านผู้เกียรติทั้งหลายผมจะขอจูงมือสูงเกียรติของท่านไปพบกับสองสีพี่น้องตะเภาแก้วตะเภาทอง และนี่คือ สองสีพี่น้อง แห่งเมืองพิจิตร เดี๋ยวเรามาดูครับ คนไหนตะเภาแก้ว คนไหนตะเภาทองเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เนี่ย เล่นเป็นอะไร
ตะเภาแก้ว
ตะเภาแก้วตะเภาทองนู่นขึ้นไปบนท่าน้ำ
ตาย
แล้วก็แนะนำด้วยใครตะเภาแก้วตะเภาทองจะได้รู้ เออนั่งดีๆนั่งดีๆผ้าติดโอ้มีขันมีโอ้
จ้าจะมาเล่นน้ำค่ะ
แนะนำตัวก่อนที่เป็นใคร
หนูชื่อตะเภาแก้วเป็นพี่สาวตะเภาทอง
นี่ชื่อตะเภาทองตะเภาแก้ว
หนูชื่อตะเภาแก้วเป็นพี่สาวตะเภาทอง
หนูชื่อตะเภาทองเป็นตะเภาแก้ว
โอ้ย มันดัดจริตอีกนานไหมเนี่ย
ตีกูยังลูกเลยนะ
พูดธรรมดา
เราสองคนมาเล่นน้ำอยู่ค่ะ
อ๋อแอบพ่อมาเล่นน้ำ
ใจจ้าอุ้ยน้ำใสใสดูสิน้อยน้ำใสเห็นปลาเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
เฮ้ยอะไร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 
ปลาสวาย
ปลาสวายด้วย
ดูนั่นสิ
อะไร
Fish Doctor
อะไร
ปลาหมอไง
ดูนู่นสิเว้ยอะไรเป็นแพเลย
วีตายแล้วปลาเหรอ
ตีออกไปตีออกไป
ล้างหน้าแปรงฟันก่อนดีกว่า
ได้เหรอ
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อน
ตักน้ำมา บ้วนปาก อ่าบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งบ้วนอ้าวคืน นี่ไปหิวมาจากไหนเนี่ย
ยังไม่กินน้ำเลยค่ะ
บ้วนปากแล้วแปรงฟัน
ปากแปรงฟันก่อนนะ เสร็จแล้วน้องแปรงต่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามือ เดี๋ยวมือแปรงก็ได้
ได้เดี๋ยวเล่นน้ำก่อนนะ
เล่นน้ำดีกว่าพี่
เดี๋ยวเล่นน้ำแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ถอดชุดจะเล่นน้ำยังไงล่ะ ถอดชุดก่อน
ถอดชุดถอดชุด และแล้วสองสีพี่น้อง ก็ค่อยๆถอดชุดเปลื้องผ้า เพื่อลงเล่นน้ำ ในท่าน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เล่นแล้ว
เอ้า
จะไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูอายเขาอะ
เชื่อผม อ่ะและสองสีพี่น้องก็เล่นน้ำกันอย่างมีความสุข
น้ำแล้ว
ในขณะที่ทั้งสอง กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเล่นน้ำ หารู้ไหมว่าภัยกำลังจะมาถึงตัว เป็นเวลาเดียวกับ ไอ้ชาละวัน จอมกุมพี มันก็ปรากฏตัวขึ้น และแล้วมันมองไปที่เรือนร่างของสองสาว ถูกตาถูกใจมันเหลือเกิน
เฮ้ย ไปเล่นไกลๆเลยกูจะเล่นน้ำ
เราไม่เห็นเราไม่เห็นเราไม่เห็น
โอ้ยโคตรเจ๋งเลยจีเต้
นี่ใจถึงมากเลยมันตีไอ้เข้นะพี่ เราไม่เห็นเราว่ายน้ำไป
เอาเหรอ
เออ
ไม่รู้เห็นมาว่ายอยู่ว่ากูกำลังเล่นน้ำอยู่สนุกสนุก
โอ้ยฟันหักไปสองซี่เลย
ไอ้ชาละวัน มันเล็งไปที่สองสีพี่น้องมันเห็นแล้วมันตัดสินใจเข้าไปฆ่าตะเภาทองทันทีเข้าไประวังตัวระวังระวังเฮ้ยไอ้เข้ไอ้เข้เข้าไป เข้าไปฆ่าทันทีเอ้ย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  เอ้ย อะไร นี่เราเป็นไอ้เข้เราต้องคาบเขาไม่ใช่ให้เขามาคาบเราเข้าใจไหมไปคาบดิคาบตะเภาทอง คาบตะเภาทองทันที ไป ไปเป็นโอ้ยโทษโทษโทษ
ว้าย ว้าย
ตะเภาทอง
ว้าย ว้าย ตกใจ
เป็นอะไรหืดขึ้นหรือไงเนี่ย เห็นหรือเปล่าตะเภาทอง
เห็นแล้วไงตะเภาทองน้องพี่ตะเภาทองโดนฆ่าไปแล้ว
ไอ้เข้ฆ่าตะเภาทองไปแล้ว
ไอ้แค่ฆ่าตะเภาทองทำไงดีล่ะพี่
กลับไปบอกพ่อหาคนดีมีฝีมือมาช่วย
ทำยังไงดี จะไปบอกใครดี
ไปบอกพ่อ
กลับไปหาพ่อกันนะมันจะโอเคเดี๋ยวไปบอกพ่อกันนะ
ชาวพิจิตร ไปบอกพ่อ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
ไปเลย
ต้องไปบอกพ่อ
เว้ย เดี๋ยวน้องก็โดนกินไปหรอกและแล้วตะเภาแก้วก็เดินทางไปหาพ่อเพื่อไปหาคนดีมีฝีมือมาช่วยปราบไอ้เข้ ฉากต่อไปนี้เราจะนำท่านผู้ชมท่านผู้เกียรติมาที่ ถ้ำของไอ้ชาละวัน โดยที่ตะเภาทองไม่รู้ตัวเพราะว่าโดนสะกดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใส่หัวแทนกูเลย
มึงไม่เล่น ถอดหัวออกได้แล้ว
อยู่ดีๆก็จับให้ผมนอนเลยเนี่ย
อยู่ในถ้ำต้องใส่หัว จับเขามาประคองเขามาเขาต้องมนต์สะกดเราอยู่เป่ามนต์สะกดใส่ นี่ขนาดกูเป็นหวัดนะเนี่ยเราโดนมนต์สะกดอยู่
ข้า อืมอย่ายุ่งนะ ยุ่งอะไรกับผมเนี่ยต้องงับคอขาดเลย
จะเอาไปหัวไปเก็บให้
ข้าคือคนที่รักดนตรีไทย
อ่า
เพราะข้าชอบ
อะไร ทำอะไร
ดีดจระเข้
โอ้ถึงว่าวะมันถูไม่ปล่อยเลยโอ้โห เอาเล่นแล้วนะ เล่นแล้วเก็บเลย
อยาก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 
ถึงว่าจะหูกระชากไปมือแทบหลุด
สุดท้ายเลย
อื้อ
ข้าเป็นคนที่ชอบทานอาหารแบบว่า
อะไร
บุฟเฟ่ โอเคเก็บพอละ พอใจละ
น่าจะเก็บได้กูกูทักแล้ว
เฉียบขาด
เป็นชาละวัน
ชาละวัน
ยังไงยังไงมีวิชาอาคม
มีวิชาอาคม
ถ้าร่ายเวทมนต์คาถา
ตัวจะเป็นเพชร
เอาแล้วเกล็ดเป็นอะไรอ่ะ
เกล็ดจะเป็นนิล
ลิ้นเป็นอะไร
ลิ้นเป็นฝ้า
แล้วหน้า
หน้าตกขาว
อ้าว เรียหนีมาเหรอ เอาผู้หญิงคนนี้มาทำไมมนุษย์นะเนี่ย
โอ้โห
สัตว์กับมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ได้
เองก็ต้องรู้ดีสิว่าว่าข้าจะมาทำอะไร
เอามาทำเมีย
ถูกต้องเอาเอามันเนี่ยมาทำเป็นเมียไว้เฮ้ย
นี่มันผิดศีลนะถ้าเจ้าไปทำอย่างเงี้ยพากลูกพากแม่พากพ่อเขาเนี่ยนะมันอันตรายต่อชีวิตนะ
นี่ข้าต้องทำยังไงดีวะ
พ่อปู่ลำไพเคยบอกเอาไว้ต้องนั่งบำเพ็ญตบะภาวนาเป็นเวลาเจ็ดวัน
ก็คือต้องนั่งถือศีล
ถือศีลนั่งกรรมฐานไว้ในขณะที่ชาละวันกำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่เป็นเวลาเดียวกับที่ ไกรทอง ได้รับอาสามาปราบไอ้เข้ มาถึงถ้ำชาละวัน นี่นั่งบริกรรมคาถา ของเรามาถึงปากถ้ำแล้วนี่ในถุงนี่วิชาทั้งนั้น
วิชาทั้งนั้นวันนี้ เราจะมาช่วยตะเภาแก้วไอ้ชาละวัน เองจะออกมาหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออกมาแบบนี้
ไม่ออกมาทำไง
ต้องใช้เทียนแล้วแหละ
เออจุดเทียนส่องเข้าไปเพราะในถ้ำมืดมาก
คราวนี้แหละ ไอ้ชาละวัน เราจะต้องได้เห็นดีกัน
พี่ชาละวันระวังตัวนะพี่
ระวังนะมันเล่นกล้ามนะ
ระวังตัวนะพี่นะฉันเป็นห่วงพี่นะพี่ท้องตะบะตะบะไว้แล้ว พี่เป็นอะไรนะ
เนี่ยขึ้นไปดิ ตรงนั้นน่ะอย่าระวังจะไปเหยียบหินขึ้นไปนะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่ชาละวันแปลงร่างเหรอ
โอ๊ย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 เธอทำให้ฉันรักเธอก่อน
ตะบะตะบะ มานั่งอมเพชรตะบะเร็ว
ไม่ได้การแล้ว
ตะบะตะบะเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
วิชาเด็กของเราซะแล้วแหละ
เออ
ทำให้มันออกมา
เรียกมันออกมา
ท่องคาถาไว้ท่าน
มันไม่ออกมันไม่
ออกไม่ออก
มันไม่ออกทำไง
มันไม่ออกแบบนี้
ไม่ออกไม่ออก
ต้องระเบิดถ้ำแล้ว
เอาเลยเฮ้ยมานั่ง
นั่งลงนั่งลงท่าน นั่งลง
ภาวนาภาวนา นี่ก็เล่นสนุกมือเลย มือมีก็ปัดออกไปเถอะ ไอ้แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด มันมันอันตรายป่ะเนี่ย
ไม่อันตรายพี่เด็กมันเอาดินปืนออกไปแล้วแล้วก็เอาตัวสีแดงมาพันใหม่แล้วก็ใส่ชนวน
ไอ้สาหร่ายป่ะ
ไอ้สาหร่ายทำ
มึงเช็คดูก่อนได้ไหม
อ่ะดูพี่
น่ะป่ะ ไอ้เราหน้ากูเมื่อกี้นี้อ่ะ
ใช่ไหมมันมีหลายอัน
หน้ากูหายไปแถบเลยเนี่ย
อ๋อบอกอันนี้มันกา
อันไหนที่ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อที่มันจิกปากกาไว้เนี่ยจิกปากกาไว้ตรงตูดเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้แหละ
โอเคนั่งลงอันนี้ใช่ละ
คราวนี้แหละ
ชัวร์นะอันนี้ชัวร์นะหลับตาดิหลับตาเออมันจะได้ไหมๆหลับตาหลับตาดี
ทำนิ่งๆพนมมือพนมมือถ้าพนมมือ
คนละดอก คนละดอก คนละดอก
หางชลวันหายแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็เอาไว้เท่านี้นะครับกิริยาท่าทางพวกเราไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ม้วนหน้าสำหรับนี้โชคดีมีกันใช้สวัสดีครับ